คุณรู้ไหมคะ เราทุกคนเกิดมาพร้อมกับศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด แล้วเราทุกคนก็ล้วนมีเป้าหมายชีวิตที่ยิ่งใหญ่อย่างเดียวกันก็คือ ต้องการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ความสงบ ได้อยู่ในอารมณ์ที่มันเป็นความรัก ความชื่นชม ความสุขสมหวังปิติยินดี ความตื่นเต้น หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นอารมณ์บวก แต่คุณเคยสงสัยไหมคะ ว่าแล้วอะไรล่ะ ที่มันเป็นตัวขัดขวางไม่ให้คุณได้ใช้ชีวิตอย่างที่คุณต้องการ สิ่งนั้นก็คือทัศนคติหรือวิธีคิดที่คุณมีต่อตัวคุณเองและคนอื่น คุณลองคิดดูนะคะ ในเหตุการณ์เดียวกันอย่างเช่น การเกิดเหตุการณ์โควิด -19 จะมีคนกลุ่มหนึ่งมองว่าโควิดนี่มันร้ายเหลือเกิน มันทำให้คนตกงาน มันทำให้คนไม่กล้าออกจากบ้าน มันทำให้เศรษฐกิจมันตกต่ำ แล้วก็เกิดอาการจิตตกไม่กล้าทำอะไร ในขณะที่มีคนอีกกลุ่มหนึ่งมองเห็นอะไรบางอย่างจากโควิด -19 แล้วก็ลุกขึ้นมาทำออนไลน์ แล้วประสบความสำเร็จได้ใช้ชีวิตอย่างที่ต้องการ ครูฝนจะบอกว่า ให้คุณฝึกมองหาคุณค่า หรือแง่มุมดีๆ ในทุกคนที่คุณพบเจอ ในทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ หรือแม้แต่คุณค่าในตัวของคุณเอง แล้วคุณจะรู้ว่าตัวของคุณมีศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดขนาดไหน ใครทำได้พิมพ์ทำได้ ครูฝน Online Expert สวัสดีค่ะ